สวัสดีครับ ผมบอลจากช่อง The Decorum นะครับ วันนี้ก็ผมอยากจะมาพูดถึงไอเทมชิ้นหนึ่งที่เหมือนเป็น core หลักของแบบในการแต่งตัวหรือแบบ classic menswear นะครับ น่าจะเป็นไอเทมที่แบบชิ้นแรก ๆ ที่แบบอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองมีติดตัวไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถใส่ออกมาได้หลากหลาย มีความทำให้เราแบบสนุกกับการแต่งตัวได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งชิ้นนั้นก็จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจาก Navy Jacket นะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงว่า Navy Jacket ของทาง The Decorum เนี่ยมีเป็นแบรนด์อะไรบ้าง มันสามารถเอามาแต่งตัวยังไงได้บ้าง มันเอามา mix and match กับเสื้อผ้าที่ทางเพื่อนๆมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยออกมาเป็นลุคแบบไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่าเออทำไมมันต้องเป็นสี navy นะครับทำไมมันถึงไม่ใช่ดำหรือว่าไม่ใช่สีอื่น ซึ่ง navy เนี่ยมันเป็นชิ้นแรก ๆ เพราะว่ามันสามารถเอาไปแต่งกับกางเกงสีเทาก็ได้ หรือว่าเอาไปใส่กับกางเกง cotton สีเบจใส่กับยีนอะไรก็ได้มัน versatile มากกว่าแบบ แจ็คเก็ตสีเทาหรือว่าสีดำเพราะว่าเหมือนถ้าเกิดเราเป็นแจ็คเก็ตสีเทาอย่างเงี้ยมันก็จะใส่กับกางเกงสีเทาที่มันโทนใกล้กันมันก็จะดูแบบแปลกๆ ซึ่งผมเลยคิดว่า สี navy เนี่ยแหละมัน versatile สุดแล้วมันสามารถไปได้กับแทบจะทุกสีของกางเกงที่เรามีเลยอะไรเงี้ยมันเลยเป็นไอเทมที่คิดว่าถ้าเกิดเป็นแจ็คเก็ตตัวแรกผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆ หาแจ็คเก็ตสี navy ดีๆสักตัวไว้นะครับทำให้มันรู้สึกว่าเป็นแบบไอเทมคุ้มค่าในการที่เราแบบ จะลงทุนกับมันเป็นแบบแจ็คเก็ตตัวแรกนะครับ ที่เป็นแบบ ready to wear นะฮะเราก็จะมีทั้ง Casa Del Sarto คือเป็นแบรนด์จากทางเกาหลีนะครับ แล้วก็ Ring Jacket จากทางญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราคัดเลือกมาแล้วว่ามันคุ้มค่ากับราคากับแบบกับคุณภาพที่แบบการในการตัดเย็บนะครับ วันนี้ทั้ง Navy เนี่ยเราก็มีทั้ง สอง แบรนด์มาให้เพื่อนๆดูว่าทั้ง สอง ยี่ห้อเนี่ยมันมีลายเส้นมีแบบโครงสร้างอะไรที่มันแบบแตกต่างกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูนะครับ ซึ่งมาเราก็จะเริ่มแบรนด์แรกจาก Casa Del Sarto ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นลุคที่ผม mix and match ออกมาให้มันออกไปทาง formal นะครับ จริงๆก็คือเป็นแบบ basic เลยก็คือเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อน navy jacket กับกางเกงเป็น mid grey trouser wool นะครับ เป็นตัว high twist นะครับของ Echizenya ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่าแบบ navy jacket เนี่ยมันสามารถแบบแต่งออกมาได้แบบหลากหลายมากเลยกับไอเทมในเสื้อผ้าของเรานะครับ อย่างอย่างผมเนี่ยครับก็เป็น navy jacket เหมือนกันเลย แต่ผมอยากลองเปลี่ยนจากแบบเป็น mid grey trouser นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นแบบ เป็นน้ำตาลดูนะครับ เป็นผ้าวูเหมือนกัน มันก็ออกได้เป็นอีกลุคหนึ่งที่แบบใส่ออกมามันก็ดูสนุกดีครับ แล้วก็เป็นเชิ้ตขาว button down ของคามาคุระเนคไทเนี่ยผมก็ลองอย่างตัวผมผมก็ใส่เป็นสีเขียวนะครับ ของแบบไทยูไทเชนโฟนะครับตอนนี้ผมก็ลอง หยิบออกมาเป็นสีเบอร์กันดีให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันแบบมันเป็นคู่สีแบบ basic อยู่แล้วแล้วคือแบบ navy แจ็คเก็ต mid grey trouser burgundy tie อย่างเงี้ยเสื้อเราก็สามารถเลือกได้จะเป็นแบบ light blue ก็ได้หรือจะเป็นสีขาวก็ได้นะครับมันแบบ formal ใส่ไปงานก็ได้ หรือแบบงานกลางวันก็ได้ไปงานกลางคืนก็ได้ ซึ่งมันเป็นลุคที่แบบไปได้ทุกงานเลยสำหรับตัว Navy Jacket ซึ่งเอกลักษณ์ของของ Casa del Sarto นะครับ ตัว Navy Jacket เนี่ยทางเราก็เลือกเป็นผ้า hopsack คล้ายๆกับตัวที่ผมใส่เหมือนกันตัวผ้า กระเป๋าเราจะเป็น patch pocket นะครับ แล้วก็เป็น double stitch เอกลักษณ์ของ Casa คือเป็นตัว cross line นะครับ ก็จะแบบเป็นทรงที่ต่ำลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ low มาที่เมตรสองซึ่งเอกลักษณ์ของ Casa จะเป็นงานแบบเป็น full canvas อยู่แล้วก็ไหล่ก็จะเป็น soft tailoring นะครับ ของทาง Casa del Sarto โดยเฉพาะก็เป็นผ้า hopsack ของ Smith Woolen นะครับ ตัวผ้า hopsack เนี่ยคือเอกลักษณ์ก็คือมันคือผ้า high twist ชนิดหนึ่งแหละ มีความหยาบมากขึ้น มีห่างมากขึ้นนะครับเพิ่งมันเป็นผ้าแบบเอกลักษณ์สำหรับแบบทำแจ็คเก็ตโดยเฉพาะเลย มันเราไม่สามารถแบบไม่ได้แนะนำว่าจะเอาผ้า hopsack เนี่ยไปตัดกางเกงได้ เพราะว่าคลายตัวมากกว่า มันมีความระบายอากาศมากกว่าที่จะตัดเป็นกางเกงนะครับ ซึ่งถ้าตัดเป็นกางเกงปุ๊บพวกแบบ เส้นจีบเส้นอะไรเงี้ยมันจะรีดแล้วมันจะหายคืนตัวไวมาก เพราะว่าแต่ว่าข้อดีของในตัว hopsack เนี่ยมันให้ความที่เราดูแล้วมันมี texture มันมีความหยาบของตัวผ้านะครับ ให้มันเหมาะกับการที่เป็นแจ็คเก็ต ต่อไปนะครับก็จะเป็น Navy Jacket ของทาง Ring Jacket นะครับ ซึ่งทางพี่บอลเลือกผ้าให้มันดูแบบ ต่างจากตัวของ Casa del Sarto นะครับ เราเลือกเป็นผ้าบอลลูน ซึ่งเป็นผ้าแบบ signature โดยเฉพาะของ Ring Jacket อยู่แล้ว แล้วเราเลือกตัวที่มันแบบมีความแบบหยาบมีความเป็นขนมากกว่าตัวของ Casa นะครับ เราอยากให้มัน look ออกมาดูแบบ casual มากขึ้น มีความเป็นแบบ winter มากขึ้น แต่ว่ามันยังระบายอากาศใส่แบบ ในสภาพอากาศ summer ได้ด้วย แต่ว่ามันก็จะได้ look ที่แบบมันมีความเป็นขนเหมือนเสื้อผ้าแบบ winter นะครับ ซึ่งดังนั้นเราเนี่ยพี่บอลก็เลยเลือกให้มัน look ออกมาดูแบบ casual มากกว่าทาง Casa del Sarto เป็น look mix and match ระหว่างแบบกางเกงยีนสีฟอกนะครับของ Full House กับทาง Decorum แล้วก็เป็นเสื้อ knit ของแบรนด์ Decorum เหมือนกัน เป็นสีเขียว ซึ่งอย่างที่ผมพี่บอลบอกว่าแบบเฮ้ยทำไมมัน navy jacket มันนอกจากแบบใส่ให้มัน formal แล้วมันแบบเป็น casual ได้ไหมมันก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า มันก็ไปกับกางเกงยีนอยู่แล้วแบบเอาใส่กับยีนก็ได้ แบบใส่กับเสื้อยืดก็ได้ เป็นเสื้อ knit ก็ได้ ตัวโครงสร้างมันก็เป็นแบบ full canvas เหมือนกันนะครับ เหมือนทาง Casa แต่ว่าแบบเส้น cross line ของปกเนี่ยจะสูงกว่า ตัวปก low ลงมาก็จะแบบตำแหน่งสูงกว่าของ Casa del Sarto หน่อยหนึ่งแล้วหัวไหล่ก็จะมีความแบบย่นแบบเป็น spalla camicia มากกว่าให้ look ที่มันดูแบบ casual มากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็พี่บอลก็เลือกเป็น patch pocket มันก็ดูแบบเหมาะมากกับการแบบใส่กางเกงยีนหรือว่าแม้กระทั่งว่าแบบเราอยากแบบจับคู่ mix and match กับแบบกางเกงสีเบจก็ไปได้นะครับ มันก็แบบให้ look ที่แบบกับเสื้อ navy มันก็ได้อยู่แล้ว สุดท้ายนี้พี่บอลก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาลองนะครับกับ Navy Jacket ของทาง The Decorum นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Ring Jacket หรือ Casa del Sarto ครับบางทีแบบเสื้อ Ready to Wear เนี่ยเราอาจจะใส่กับมันพอดีลงตัวโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปตัดเป็น made to measure หรือ bespoke เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นไอเทมอย่างที่ผมบอกว่ามัน versatile มาก มันควรจะอาจจะเป็นแบบไอเทมแรก ๆ เลยที่ตัวผมเองตอนเด็กๆเนี่ยแหละเป็นแบบเป็นไอเทมชิ้นแรกที่แบบเราลงทุนกับมันเป็นแจ็คเก็ตที่เราแบบตัวแรกที่เราลงทุนซื้อกับมันอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากติดตามช่อง The Decorum ไว้ด้วยนะครับ